รักษาการแทนเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะ นายจเรพันธุ์เปรื่อง บอกว่าได้สั่งชะลอดำเนินการโครงการทั้งหมดของสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่มีปัญหาเอาไว้แล้ว แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการสร้างรัฐสภาแห่งใหม่ที่ดำเนินการไปแล้ว เพราะว่ามีข้อผูกพัน ซึ่งต้องพิจารณาวิธีการกรณีเร่งด่วนที่มีการกล่าวหา และดูว่ามีคณะกรรมการใดบ้างในการดำเนินงานพร้อมกับให้สำนักงานต่างๆที่ดูแลความคืบหน้าของโครงการด้วย สำหรับการตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าพบความไม่โปร่งใสนั้น คาดว่าในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้จะแต่งตั้งเพื่อให้ดำเนินการได้ ส่วนจะมีประเด็นตรวจสอบเรื่องใดบ้างนั้น ให้คณะกรรมการเป็นผู้พิจารณา เชื่อว่าการตรวจสอบเรื่องที่ถูกร้องเรียนในประเด็นความไม่โปร่งใส ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานไม่เป็นปัญหา เพราะว่าทางสำนักงานมีบุคลากรที่มีความพร้อม ประกอบกับข้าราชการที่ถูกร้องเรียนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำทุจริตได้โยกย้ายการปฏิบัติหน้าที่ไปทำในส่วนงานอื่นแล้ว ซึ่งข้าราชการระดับสูงที่ถูกโยกย้ายออกจากตำแหน่ง เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยในการบริหารงานเท่านั้น ยังไม่ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความผิด ส่วนการจัดซื้อจัดจ้างนั้นก็คาดว่าภายใน สองถึงสาม สัปดาห์จะสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้ ในขณะที่บางโครงการที่แล้วเสร็จก็ให้กระบวนการเป็นฝ่ายจัดการ ซึ่งมีมาตรการทางกฎหมายอยู่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ